สวัสดีครับ ผม number หนึ่งสองสามล็อตเดือนกรกฎาคมครับ แต่ก็แหละกว่าคลิปผมจะออกป่านนั้นน่ะ ผมย้ายบ้านหรือไม่ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์ของฟาร์มไปแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้ผมก่อนจะเข้าเรื่องราว ผมจะมา present ตัวเองสักหน่อย เพราะว่าบางคนยังไม่รู้จักเลยว่าผมเป็นสีอะไร เห็นไหมคะ ทุกคนยังคิดว่าผมเป็นสีเบจ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ผมเป็นสีบลอนด์ จริงๆสีบลอนด์เนี่ยมันก็อยู่ในตระกูลเดียวกับสีเบจนั่นแหละ แต่ว่าความพิเศษของผมคือ จะเป็นสีบลอนด์ที่เขาเรียกว่า homo beige ก็คือมีความเข้มข้นของสี มีความเพรียวของสีเยอะมาก วิธีการสังเกตนะคะ ก็คือสีขนของผมจะอ่อนกว่าเบจปกติ รวมถึงตาที่เป็นสีแดงอ่อน ข้อดีก็คือสีของผมเนี่ยผสมกับสีอะไรก็จะออกมาเป็นสีสวยๆหมดเลย แม้แต่กระทั่งผสมกับสี standard ลูกๆก็จะออกมาเป็นสีเบจหมดเลยนะคะ ไปเข้าเรื่องราววันนี้กันดีกว่า ไม่รู้ว่าหม่ามีเชอรี่จะมาพูดเรื่องอะไร ไปติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เชอรี่นะคะ เจ้าของฟาร์ม Fairychin ค่ะ และก็รายการ ChinInfo นะคะ วันนี้พบกับน้องเบอร์หนึ่งสองสามซึ่ง พี่อัดสต็อกคลิปเก็บไว้ เพราะฉะนั้น ตอนที่ on air เนี่ยน้องน่าจะย้ายบ้าน หรือไม่งั้นก็เก็บเป็นเด็กๆที่ฟาร์มแล้วล่ะ เพราะว่า เดี๋ยวช่วงพฤศจิกามีเด็กๆเข้ามาใหม่ เราก็จะเคลียร์เด็กๆที่เอ่อไม่ได้ย้ายบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่กลับมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ มาเหมือนเดิม ตอนนี้แบกอะไรหลายอย่างไม่ไหว เดี๋ยวขอพาน้องไปเก็บก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดวันนี้กันค่ะ
One minute, thirty-seven seconds later.
คำถามหนึ่งนะคะที่จะพบบ่อยมากเลยเวลาที่น้องๆตัดสินใจจะเลี้ยงชินแล้วถามพี่ก็คือ การเคลื่อนย้ายของชินชิล่าเราควรจะทำยังไง ซึ่งการเคลื่อนย้ายที่น้องๆถามเนี่ยมีตั้งแต่พี่คะ ถ้าเกิดสมมุติว่าหนูจำเป็นต้อง อยู่หอจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์กลับบ้าน น้องเดินทางน้องจะเหนื่อยไหม พี่คะ ถ้าเกิดว่าหนูพาน้องไปทำงานด้วยทุกวัน น้องเดินทางน้องจะเหนื่อยไหม พี่ถ้าเกิดว่าไลฟ์สไตล์ของเราคือการไปเที่ยว ถ้าพาน้องไปเที่ยวด้วยจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คลิปนี้เราจะมีคำตอบเรื่องนี้กัน
Okay.
พี่ขอ sum รวมทั้งหมดเลยตรงนี้ เพราะว่ามันคือการเดินทางในลักษณะเดียวกัน แต่ขอแยกเป็นประเด็นแบบนี้ก่อน คือ ถ้าเราถามว่าชินชิล่าสามารถเดินทางได้ไหม ชินชิล่าสามารถเคลื่อนย้ายได้ไหม คำตอบคือได้ เรื่องนี้ไม่มีปัญหา แต่การเดินทางมันจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะ ถ้าหนูคิดภาพว่าเอ้ยถ้าหนูจะพาเขาไปเที่ยว อารมณ์เหมือนพาน้องหมาน้องแมวไปเดินเล่นงาน exhibition ไปเดินเล่นสวนสาธารณะ ไปเดินห้าง ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ค่อยแนะนำ เพราะว่ามันจะมีสิ่งเร้าภายนอกเข้ามาเยอะมาก และจะทำให้ชินเขาค่อนข้างตื่นเต้น แล้วก็หัวใจจะเต้นเร็วกว่าปกติ รวมถึงการไปลักษณะแบบนั้นเนี่ย มันควบคุมอากาศได้ค่อนข้างยาก แต่ถ้าเราพูดถึงว่า เอ้ย ถ้าเกิดเราอยู่หอจันทร์ถึงศุกร์กลับบ้านเสาร์อาทิตย์ เราพาน้องไปทำงานด้วยทุกวันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ไหม ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นนะคือได้ เพราะเวลาเราเคลื่อนย้ายน้อง มันแค่ตอนเคลื่อนย้าย แล้วพอไปถึงที่หมายปุ๊บ น้องเขาก็อยู่ stable ของเขาเหมือนเดิม แม้แต่กระทั่งการไปเที่ยว อย่างเช่นสมมติว่าเราไปโรงแรมที่เป็น pet friendly หรือติ๊งต่างว่าแอบเอาน้องเข้าไปก็แล้วแต่นะคะ เราก็คือควบคุมเรื่องอากาศแค่นั้นเองค่ะ เพียงแต่ว่าช่วงระยะเวลาในการเดินทางเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ขนมที่มันสุ่มเสี่ยงก็คือพวกผลไม้อบแห้งต่างๆ เน้นเป็นหญ้าแห้งกับอาหารเม็ด เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นการเดินทางถามว่า ทำได้ไหม ทำได้ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีข้อควรระวังขึ้นมานิดหน่อย อย่างเช่น ตะกร้าหรืออุปกรณ์ที่เราใช้ในการเดินทาง ใช้แบบไหนแล้วปลอดภัย วันนี้พี่ก็จะมีมาให้ดูนะคะ เบื้องต้น แล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่าเราควรจะทำยังไง แต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีคลิปหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจอาจจะออนหลังจากนี้หนึ่งอาทิตย์ จะเป็นคลิปที่แนะนำพวกอุปกรณ์การเดินทางทั้งหมดที่มันมีแบบเยอะแยะมากมาย ในคลิปนั้นจะลงรายละเอียดเชิงลึก เพราะฉะนั้นคลิปนี้พี่ขอลงรายละเอียดแค่ว่าถ้าเราจะพาน้องเดินทางเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ก็จะมีสองอย่าง อันเนี้ยเป็นตะกร้าแบบที่พี่ใส่ให้เวลาที่น้องๆมารับที่ฟาร์มเพื่อที่จะกลับบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นตะกร้าแบบนี้มันจะยังแขวนขวดน้ำไม่ได้ ตะกร้าแบบนี้สามารถใช้เดินทางในระยะทางสั้นๆ อย่างเช่นประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ตะกร้าแบบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นการเดินทางแบบไปเที่ยว หรือเป็นการเดินทางแบบพาไปอยู่ออฟฟิศ ก็จะไม่แนะนำให้ใช้ตะกร้าแบบนี้ละ เพราะว่าพอเป็นพลาสติกแบบนี้ค่ะ เด็กๆสามารถแทะได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะเป็นกรงเดินทาง ซึ่งมันมีหลากหลายแบบเยอะมาก เดี๋ยวไปลง in detail ในคลิป unbox คลิปนั้นนะคะ ลักษณะก็คือเหมือนกัน แต่แบบเนี้ยจะปลอดภัยมากกว่าตะกร้า ด้วยการที่เขากัดแทะหรืออะไรก็แล้ว แต่มันมีความเสี่ยงน้อยกว่า ความเสี่ยงในที่นี้หมายถึงความเสี่ยงที่จะหลุดออกมาจากกรง อย่างที่บอกรายละเอียดของอุปกรณ์ในการพกพา เดี๋ยวไปลงในคลิปนั้นให้เต็มๆไปเลย คลิปนี้จะบอกวิธีว่าทำยังไงให้ปลอดภัยดีกว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาหญ้าใส่ลงไปในนี้ แค่นั้นเองค่ะ แล้วก็เอาน้องใส่ไป บางคนอาจจะใส่ cool pack ด้วย บางคนอาจจะใส่กระเบื้องให้เย็นขึ้น หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เวลาที่เราใส่ cool pack เนี่ย ส่วนใหญ่น้องๆก็จะใช้วิธีเอา cool pack ไปแช่ตู้เย็นให้มันเย็น แล้วก็เอา ผ้าฟีดหรือว่าผ้านาโน หรือผ้าขนหนูพัน เพื่อไม่ให้น้องแทะ cool pack แล้วก็เอาใส่ไว้ข้างล่าง เพื่อที่ให้น้องยืนบนนั้นก็จะช่วยเรื่องความเย็นได้ อันนี้เป็น option เสริมเพิ่มขึ้นมา แต่ในระยะเวลาระหว่างการเดินทางอะค่ะ สิ่งที่เราจะต้องระวังด้วยก็คือ เราจะต้องควบคุมเรื่องของอากาศให้ดี นั่นหมายความว่าเราจะไม่ดับเครื่องยนต์
No.
เวลาที่เราจะพาน้องไปก็คือสตาร์ทรถทิ้งไว้ก่อน ให้รถมันมีความเย็นในระดับหนึ่งแล้วเราก็พาน้องขึ้นรถ ระหว่างเดินทางก็คือเดินทางปกติ ไม่จำเป็นต้องเร่งแอร์ให้เย็น ไม่จำเป็นต้องเอาแอร์มาส่องที่กรงน้อง ไม่จำเป็น แต่ขอให้ในกรงผู้ผิดขอให้ในรถอะค่ะ อากาศมันค่อนข้าง stable คงที่ และสำคัญคืออย่าพยายามเล่นกับน้องในรถ เพราะว่าในรถเนี่ยบางครั้งมันมีสิ่งเร้าเยอะไม่ว่าจะเป็นเสียงแตรเสียงเพลงเสียงอะไรก็แล้วแต่อาจจะทำให้เขาตื่นกังวลแล้วก็หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ มันทำให้เป็น heat stroke ได้ เพราะฉะนั้นคือควรจะให้น้องอยู่ในกรงเดินทางที่ปลอดภัย แล้วก็อย่าไปกวนเขาในรถแค่นั้นเอง พอไปถึงที่หมายใหม่ ก็คือให้อากาศมัน stable คงที่ แล้วก็ให้เขาอยู่ในนั้นแค่นั้นเองค่ะ นี่เป็นวิธีการง่ายๆ แล้วก็ตอบคำถามได้อย่างชัดเจนว่า ถ้าเราจำเป็นจะต้องให้น้องเดินทาง ไม่ว่าจะในมุมใดมุมหนึ่ง เราสามารถทำได้ไหมนะคะคำตอบก็คือทำได้ แต่ต้องระวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเท่านั้นเอง หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นไอเดียบางอย่างได้เหมือนกัน ให้เห็นภาพว่าเราจะทำยังไงดีให้การเดินทางของเด็กๆ เป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ปลอดภัยและเราไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Fairychin Channel ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ